เราจะมาเข้าครัวเป็นแม่ครัวกันนะคะ ตั้งใจทำมากๆ ตั้งใจอยากจะให้คนได้เปิดใจได้ทานข้าวดอย เอาไงดี สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม
คุณเคี้ยวข้าวให้เสร็จก่อน ถึงเวลาตีท้ายครัว
ไม่ใช่ แต่ก็เหมือนจะใช่เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ในครัวของแบรนด์ New Feel Good BKK
ฝันเป็นจริงแล้ว
ค่ะ
ที่จริงเรามีร้านแมนิฟิกูดที่เชียงใหม่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เหตุการณ์ที่ตั้งใจโดยไม่ตั้งใจทำให้เรามีร้านแมนิฟิกูดที่นี่เพราะว่าเราเกิดจากโควิดเรามีที่นานะที่นาเราแต่งงานกันเราทำคาเฟ่นะคนมาอุดหนุนเยอะแยะมาเที่ยวเต็มเลยแต่พอโควิดเกิดขึ้น ไม่มีนักท่องเที่ยวเราก็เลยปิดร้านฉะนั้นเราก็เลยปรับแปลงนาของเราปรับร้านคาเฟ่ของเรามาปลูกข้าว
อ่าฮะ
ฉะนั้นตรงนั้นเราก็รู้สึกว่าสนุกมากในการปลูกข้าวนะเราปลูกกี่สายพันธุ์นะจำได้ไหม
เยอะมาก มีทั้งข้าวที่เป็นแบบข้าวพื้นเมือง แล้วก็มีข้าวก่ำจะบอกเลยว่าข้าวทุกอย่างของเราเนี่ยปลูกมาจากใจ ผลิตออกมาเป็นความรู้สึกที่ happy feel good มากๆ เพราะว่าข้าวเราเนี่ยได้รับการวิจัยนะคะ ได้รับการสนับสนุนจากทั้งอาจารย์ชนะการที่มช.นะคะ และศูนย์วิจัยพันธุ์ข้าวเสมิงนะคะ ที่เป็นพี่เลี้ยงอย่างดีนะคะ ต้องกราบขอบพระคุณนะคะ
กราบขอบพระคุณครับเนาะทุกคน
ทำให้เราได้ศึกษาได้ปลูกได้เป็นชาวนาได้ความรู้แล้วก็ได้ข้าวดีๆ
ใช่พอได้ข้าวมาแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยข้าวดอยที่เราเจอมาเนี่ยมันอาร์ตมากเลยมีชื่ออะไรบือปีกอบือปีวาคือขาหนีบือโพโลแล้วพอไปกินแล้วพอเราปลูกแล้วอ่ะพอไปกินแล้วโอ้
บือพอโล ค่ะ
มันอร่อยมากแล้วรู้สึกว่าเป็นข้าวที่เราปลูกเองแล้วมันอร่อยขนาดนี้เลยเนี่ยไม่เคยเจอมาก่อนอ่ะ
มันมีทั้ง มันมี ข้าวสีส้มข้าวสีดำข้าวสีเหลืองมีเยอะมาก
แปลกเนาะ และคือมันเป็นส่วนน้อยข้าวมีหมื่นกว่าสายพันธุ์แต่ว่าข้าวดอยเนี่ยมีไม่กี่สายพันธุ์เองและชื่อก็แปลกๆทั้งนั้นแหละอาร์ตมากแล้วก็ปลูกได้บนดอยที่แบบสูงเกินประมาณ400เมตรเท่านั้นอ่ะสูงกว่าระดับน้ำทะเลอ่ะ
ค่ะ แล้ว ความเย็นมันต้องแบบมันต้องดีด้วยอุณหภูมิบรรยากาศสภาพอากาศดินอะไรเงี้ยมันก็ต้องดีด้วยมันถึงทำให้ข้าวดอยเนี่ยเป็นข้าวที่มีวิตามินมีแร่ธาตุแล้วก็มีคุณประโยชน์มาก
ฉะนั้นเราปลูกข้าวแล้วเราก็เลยอยากจะให้ทุกคนได้ลองกินบ้างสำหรับข้าวดอยที่เราปลูกจะทำยังไงล่ะข้าวเนี้ยจะทำเป็นเมนูอะไรได้บ้างพลิกแปลงแปรรูปแปรโฉมอะไรได้บ้างเราก็เลยไปบุกไปหาเชฟที่ต่างๆใช่ก็มีใครบ้างเราไปหาเชฟแบล็กมานะครับแล้วเขาก็เปลี่ยนแปลงเป็นแบบเมนูหลายหลักที่แบบเฮ้ยว้าวนั้นเลยว่าเป็นแบบซูชิก็ได้ข้าวของเราเนี่ยอ้วนป้อมมาก็เจ๋งดีเหมือนกันนะอะไรเงี้ย
ๆฮะ ใช่ ค่ะ อืม
แล้วก็ไป
ทำอะไรทำขนมปัง
ขนมปังเราก็ไปหาพีทครัวซองซึ่งโอ้โหพีทครัวซองนี่ก็ทำแบบครัวซองดังมากเนาะใน
ครัวซอง เชียงใหม่อันของพี่พีคครัวซองคือเอาข้าวสาลีไปทำแต่ตอนนี้เราก็นำความรู้นั้นมาปรับปรุงเป็นข้าวดอยของเราเอามาทำเป็นโชกุปัง
เชียงใหม่ สุดยอดผมต้องจับมือคุณแล้ว
ค่ะ
เปิดปากปึ๊บ ไม่คิดว่า ภรรยาผมก็จะบิดมาได้ว่าเป๊กลองดูไหมเอาข้าวเนี่ยมาลองทำขนมปังดูมันน่าจะมีกลิ่นที่แปลกแตกต่างนะสีแตกต่างนะ
ฉะนั้นโชกุปังของแบรนด์ New Feel Good จะเป็นสีม่วง original ก็คือเป็นข้าวเหนียวก่ำมันจะให้ความหนุบให้ความหอมและสีธรรมชาตินั่นก็คือสีของข้าวเหนียวก่ำสีม่วงนั่นเอง
แล้วก็ยังคิดแหวกแนวอีกว่าเอ๊ะเราขายน้ำพริกหนุ่มแล้วเป๊กทำไมเอาน้ำพริกหนุ่มมาใส่ขนมปังไม่ได้บ้าบอใครจะกินรสชาติมันจะเป็นไงทุกวันนี้ขายดีเฉย แต่เราก็คิดวางแผนแล้วว่าถ้าเราขายขนมปังแล้วเอ๊ะมันก็น่าจะต่อยอดเอาข้าวของเรามาให้ทุกคนได้กินได้เลยสิ
โอ้ยังไม่หยุด
ยังไม่หยุด
ยังไม่หยุด
เราก็เลยตัดสินใจว่าวันนี้เรามีแบรนด์ New Feel Good BKK แล้วครับ
เย้
ในครัวตรงนี้ซึ่งฝันเป็นจริงแล้วครับ
เราก็ Delivery นะคะ อาหารที่เป็นเมนูที่แบบว่าตั้งใจทำมากๆ ตั้งใจอยากจะให้ทุกคนได้เปิดใจได้ทานข้าวดอย ทานข้าวดีๆ กับเมนูดีๆ ที่เราโหกว่าจะทำได้นะ เอา ตำพริกแกงทำไส้อั่วอย่างเงี้ยคือแบบทำเกี๊ยวซ่า ก็มีข้าวอยู่ในนั้นคือมันละเอียดมากขั้นตอนนะคะ
เราเหมือนค่อยๆเป็นค่อยไป มีแบบจากไส้อั่วก่อนไส้อั่วที่เราได้มาใส่ข้าวดอยก่อนตรงนั้นเนี่ยคือเป็น product ที่เราเอามาขายก่อนให้เชฟเอียนมาช่วยคิดเมนูนี้แล้วนะโอ้โหซึ่งเราก็ปลาบปลื้มมากแล้วก็ต้องขอขอบคุณเชฟเอียนด้วยเหมือนกันนะครับ ที่เราให้มีจุดเริ่มต้นของ Feel Good BKK เนาะแต่เราคิดว่าจะเป็นเมนูอะไรที่ข้าวดอยเนี่ยจะเป็นตัวชูโรงเพราะปกติแล้วจะเป็นแบบข้าวหน้าเนื้อเนื้อก็ชูโรงเราก็เลยรู้สึกว่าอ่ะมาแนวเหมือนเป็นข้าวหน้าโปเกะดีกว่าเนาะแต่ว่าถ้าข้าวดอยของเราเนี่ยรสชาติมันจะเหมือนข้าวญี่ปุ่นใช่ไหมเม็ดป้อมเม็ดเล็กเหนียวหนึบมันมีความเหมือนกันเราก็เลยตั้งชื่อว่าเป็นข้าวดอยด้งเลยแล้วกัน
ใช่ ค่ะ จำไว้นะทุกคนหิวข้าวให้นึกถึงพวกเราและดอยด้ง ดอยด้งดอยด้งดอยด้ง
และเราเชื่อว่ามีไม่กี่ร้าน
ค่ะ
ที่จะมีข้าวดอยเนี่ยที่ปลูกมาเนี่ยจากบนเขาบนดอยเนี่ยเอามาให้ทุกคนได้กินเราก็เลยอ่ะ
ค่ะ
เอาข้าวดอยที่เราปลูกเนี่ยมาเสิร์ฟให้ทุกคนได้กินแล้วได้ลองดูว่าข้าวดอยแล้วก็ด้งเนี่ยมันรสชาติเป็นยังไงข้าวดอย
ใช่ค่ะ
texture มันเป็นยังไง
จริงๆ ถ้าคนที่สนใจเกี่ยวกับข้าวลึกๆ เนี่ยจะเป็นพวกเชฟดังๆ พวกเชฟเก่งๆ แล้วก็เราจะได้ทานข้าวพิเศษพิเศษแบบเนี้ยก็คือจะต้องเป็น chef's table ในเมื่อเรามีนาเราปลูกข้าวดอย เรามีโอกาสได้ทำฉะนั้นวันนี้เราก็ถือโอกาสนั้นน่ะจากการเรียนรู้ของเราทั้งหมดอ่ะมาเปิดเป็นข้าวดอยด้งที่กรุงเทพนะคะ
ใช่แล้ว ซึ่งเราก็โยงจากเมนูที่แบรนด์ฟิลกู๊ดที่เชียงใหม่มาที่นี่เป็นเมนูแรกก็คือข้าวยำคำเหนือ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ซึ่งมี น้ำพริกตาแดงสูตรสันปะตอง ซึ่งมันจะมีความ เค็มกว่าแล้วก็ไม่ได้เผ็ดมากเลยกว่าน้ำพริกตาแดงทั่วไปอะไรเงี้ยแล้วก็เอามาคลุกกับข้าวเหมือนข้าวยำของแบบภาคใต้อะไรเงี้ยแต่ว่ามันมีใส่แบบผักแล้วก็เนื้อสัตว์ให้ครบ5หมู่กินก็ดูได้เพื่อสุขภาพด้วยแล้วก็ถ่ายรูปสวยด้วยแล้วก็ลองบิดมาหลากหลายเมนูเนาะไม่ว่าจะแซลมอนไม่แซลมอนดิบนะที่กินได้ไม่ว่าจะเป็นแบบ
ใช่ ค่ะ แซลมอนย่างเกลือ
ไก่นุ่มๆไก่ที่ซูวีมาอะไรเงี้ย
ใช่แซลมอนย่างเกลือเกลือไม่พอนะคะเกลือไม่ใช่เกลือธรรมดาเกลือภูเขา
เกลือภูเขาจากไหน
น่านค่ะ
น่านไง
และสิ่งที่นิวภูมิใจนำเสนอสุดๆเลย เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีก็คือข้าวแรมฟืนซอสทรัฟเฟิลมาโย
คือ โอ้โห
อร่อยมาก
เมื่อวานมีคนสั่งไป15ชุด
ใช่ค่ะ
ไม่อยากจะเชื่อ
อยากให้ได้ลองชิมได้ลองทานก่อนว่าจะได้เข้าใจว่าไอ้ข้าวแรมฟืนนั้นคืออะไรมันเป็นอาหารที่แบบทางภาคเหนือเราเอามา mix กับความเป็นเมืองความเป็นอินเตอร์ทำให้สร้างมูลค่าเพิ่มมูลค่าแล้วก็ความพิเศษของมื้ออาหารได้แล้วก็จะเป็นอย่างเช่น
เนาะ
cheese ball มีข้าวสาลีอยู่ในนั้น
อ๋อ
แล้วมันจะหอมเบคอนมากๆแล้วก็จะยืดทานกับซอสศรีราชามาโยคือ the best อร่อยมากกรอบมากอยากให้ลองทุกๆเมนูจริงๆนะคะ
อืม
ยังแทบจะไม่รู้เลยอะว่าอะไรคืออะไรเพราะว่าเนี่ยมันคือข้าวที่ไม่ขัดสี
เพราะว่าข้าวบือคือมันเล็กไง
แล้วก็
มันคือข้าวเม็ดเล็กแล้วก็ป้อมมีโภชนาการทางอาหารอยู่พวก
วิตามินเยอะ
วิตามินต่างๆก็ยังนานาก็ยังอยู่โอเมก้า3 6 9อะไรเงี้ย ข้าวบือ แต่ข้าวบือมันเหมือนกับข้าวญี่ปุ่นมากกว่านะน่ากินนะกรุบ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  อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเห็นแล้วแบบ อยากกินเพราะแค่ข้าวผัดกับไข่เสร็จคลุกกันแล้วแบบ
อร่อย
ปวดอะไรอยู่ พี่อยากจะได้ไอ้ลองข้าวไอ้ข้าวดอยลองถอยออกไปนิดนึงได้ป่ะแล้วก็พี่อยากจะให้ขอบข้าวตรงนี้ชัดมากขึ้นนะเพราะว่าเมนูมันแบบ ข้าวยำคำเหนือมันขายข้าวนะ
วันนี้เป็นวันแรกที่เราจะเปลี่ยนชีวิต ก็ว่าได้เพราะว่าเราจะมาเข้าครัวเป็นแม่ครัวกันนะคะ นิวเองค่ะก็น้องวิวนะคะวันนี้จะเป็นการเรียนสูตรนะคะการทำอาหารของ Brand New Feel Good in BKK เย้ๆให้กำลังใจด้วยนะ
ตอนนี้เรากำลังแข่งกันตอกไข่ อีกคนนึงก็ดูดไข่นะคะ ซึ่งเราแบบมีความชำนาญสูงมาก เราทำมาแล้วกว่า 10 ปี
เหรอ ฝากให้กำลังใจร้านแบรนด์นิวฟีลกู๊ดนะคะ เราย้ายมาอยู่กรุงเทพก็อยากจะให้คนกรุงเทพได้ทาน และเราก็ถือโอกาสนี้ฝึกฝนตัวเองนะคะ อยากจะให้เห็นความตั้งใจของเราทั้งสองคนนะคะ แล้วก็ทีมงานของแบรนด์นิวฟีลกู๊ดทุกคนนะคะ ที่อยากจะผลิตอาหารดีๆ น่ารับประทานข้าวดีๆ บอกต่อเล่าเรื่องราวของข้าวคราวเนี่ยให้มันแบบดังๆ ให้ทุกคนได้ยินได้ชิมกันด้วย
นะหลังจากที่ฟังเรื่องเราคุยกันคร่าวๆแล้วนะครับ ก็เกี่ยวกับข้าวที่เราจะ ไปตามหาเชฟว่าทำเมนูอะไรได้บ้าง มันก็ได้inspiration กลับมา จากการที่เราเริ่มปลูกมา เริ่มเรียนรู้วิธีปลูกมันคือไม่ใช้สารเคมี ไม่ใส่ปุ๋ยจนออกมาเป็นข้าวที่แบบเหมือน ออร์แกนิกเลยอะแล้วเราก็ได้กินมาแล้วแบบ นี่มันสิ่งนี้มันดีต่อร่างกายจริงนะแล้วเราก็รู้สึกว่าอยากจะนำข้าวนั้นอะเอามาแบ่งปันให้ทุกคนได้ลองชิมกัน ฉะนั้นก็นั่นแหละครับ ความฝันของเราวันนี้ก็เป็นจริงแล้ว อยากจะเปิดกรุงเทพมานานแล้ว แต่ก็ไม่ถึงเวลาสักทีจนวันนี้มาเปิดที่กรุงเทพแล้วก็ลองสั่งทาง Delivery มาก่อนได้แล้วกันนะที่ Line แอดของ Brand New Feel Good นะครับ แอดมาได้เลยนะครับ และนี่ก็เป็น EP สุดท้ายครับของคุยกันคร่าวๆแล้วนะครับ ก็เป็นกำลังใจทุกคนครับ เราปรับตัวจากโควิดมา จนสุดท้ายเราก็ได้ทำสิ่งที่เราชอบนะจริง ๆ มาให้ทุกคนได้ลองชิมกันแบบนี้ยังไง ก็เป็นกำลังใจนะครับ ลองหาช่องทางสิ่งที่ใช่ดู อาจจะเจอสิ่งที่ชอบได้ครับ
ค่ะ ก็เช่นกันค่ะ เป็นกำลังใจให้กับทุกอาชีพเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ เกษตรกรทุกๆท่านนะคะ ขอให้มีกำลังใจในการทำงาน แล้วก็รักษาสุขภาพด้วยนะคะ จะได้มีแรงในการทำมาหากินเนาะ
แล้วไว้คุยกันคร่าวๆนะครับในเพจเชียงใหม่ Rice Now อันนี้ได้ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีอัปเดตเรื่องข้าวต่างๆนานาเนี่ยไม่ว่าจะสายพันธุ์ต่างๆนานาหรือว่าถิ่นไหนเขาปลูกอะไรบ้าง เดี๋ยวเราก็จะมาอัปเดตกันในแฟนเพจเชียงใหม่ Rice Now ได้นะครับ ยังไงวันนี้เดี๋ยวเราไปเสิร์ฟข้าวดอยด้งต่อแล้ว
อ่ะ
แล้วเจอกันครับ
งั้นไปหุงข้าวกันต่อละค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ฝากติดตาม Journey ที่รักทั้งช่องทาง Facebook และก็ YouTube นะครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งรัวๆเลยนะจ๊ะ
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง